Bangkok Hilton เป็นฉายาที่ชาวต่างชาติใช้เรียกเรือนจำคลองเปรม คนไทยบางคนก็เรียกว่าคุกลาดยาว เพราะตั้งอยู่ที่เขตจตุจักรแขวงลาดยาว ที่นี่เป็นเรือนจำความมั่นคงสูง และทัณฑสถานหญิงกลางก็เป็นส่วนหนึ่งของเรือนจำคลองเปรม Holly Deane-Johns ผู้หญิงชาวออสเตรเลียก็เรียกที่นี่ว่า Bangkok Hilton เช่นกัน เธอต้องมาติดคุกที่ประเทศไทยที่ทัณฑสถานหญิงกลางคลองเปรมในข้อหายาเสพติด ทั้งเสพและขาย และนี่เป็นประสบการณ์ที่เธอจะต้องจำไปตลอดชีวิต ปัจจุบันนี้เธอได้รับอิสระแล้วนะคะ และได้ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็คือการเขียนหนังสือถ่ายทอดเรื่องราวของเธอเอง เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์กับคนอื่นๆ หนังสือของเธอชื่อว่า Holly's Hell ออกวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เป็นการบอกเล่าเรื่องราวการเอาชีวิตรอดในเรือนจำของไทย ทั้งสภาพอากาศที่ร้อนระอุ และความเป็นอยู่ที่ลำบากสุดๆ เธอบอกว่าที่เธอออกมาเล่า เธอไม่ได้ต้องการความเห็นอกเห็นใจ แต่เธอต้องการให้คนรู้ถึงอันตรายของยาเสพติด โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นที่คิดอยากจะลอง ฮอลลี่ใช้ยาเสพติดมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี และยาเสพติดก็ทำลายทั้งครอบครัวของเธอ บ้านเกิดของเธอคือออสเตรเลีย เธอเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ปกติ ซึ่งในตอนนั้นด้วยความเป็นเด็ก เธอก็ยังไม่รู้ว่านี่มันไม่ปกติ ย้อนกลับไปในเขตชานเมืองเพิร์ธในช่วงยุค แปดสิบ ช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พ่อและแม่ของฮอลลี่ดื่มหนักติดสุราทั้งคู่ และใช้บ้านของตัวเองเปิดเป็นเอเจนซี่จัดหาหญิงขายบริการ ในลักษณะเหมือนเป็นแม่เล้า มีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาในบ้านของเธอทุกวัน ฮอลลี่ลองสูบบุหรี่ครั้งแรกตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี และแม่ของเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เธอไปโรงเรียนและเมื่อเลิกเรียนเธอก็พาเพื่อนคนหนึ่งกลับมาเล่นที่บ้าน ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เด็กๆชอบทำ เมื่อเธอและเพื่อนเดินเข้ามาก็เจอกับบ้านที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีเสียงโทรศัพท์ดัง มีผู้หญิงแปลกหน้าเดินเข้าออกเพื่อรับเงินส่งเงิน และนั่นเป็นตอนที่เธอรู้สึกว่ามันไม่ปกติ ชีวิตของเธอไม่เหมือนกับเด็กคนอื่น พ่อแม่ของเธอมาแยกทางกันตอนที่เธออายุ สิบห้า ปี พ่อเป็นคนย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ส่วนแม่ของเธอก็ยังเปิดธุรกิจแบบเดิมต่อไป หลังจากนั้นไม่นานแม่ของฮอลลี่ก็คบหากับผู้ชายคนใหม่ เขาชื่อว่าไซมอน และเขาคนนี้เป็นคนที่นำยาเสพติดเข้ามาในบ้าน แฟนใหม่ของแม่เป็นคนแนะนำให้แม่ของเธอรู้จักกับเฮโรอีน และแม่ของเธอก็เสพติดมันอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นฮอลลี่อายุ สิบห้า ปี เธอเห็นว่าหลายๆคนที่เข้าออกในบ้านของเธอรวมถึงแม่ก็ใช้ยาตัวนี้ เธอจึงคิดว่ามันก็คงไม่เลวร้ายอะไร วันหนึ่งเธอถามแม่ว่าเธอขอลองหน่อยได้ไหม แม่ของเธอปฏิเสธในครั้งแรกๆ และไม่นานก็เปลี่ยนใจ สุดท้ายฮอลลี่และพี่น้องทุกคนในบ้านก็ใช้เฮโรอีนเหมือนกัน ณ ตอนนั้นทุกคนในบ้านใช้ยาเสพติด เมื่อมองย้อนกลับไปเธอบอกว่าเธอกับแม่ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบแม่และลูกสาว แต่ว่าเราเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมากกว่า ซึ่งในตอนนั้นเธอคิดว่ามันเท่มากๆ แต่จริงๆแล้วมันผิดปกติโดยสิ้นเชิงที่แม่กับลูกจะมานั่งเล่นยาด้วยกัน และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางช้าๆไปสู่นรก ฮอลลี่บอกว่าครอบครัวของเธอมีกันห้าพี่น้อง ทุกคนติดเฮโรอีนและทุกคนก็ติดคุก หายนะเริ่มขึ้นมาตอนที่เธออายุ ยี่สิบ ปี ฮอลลี่ถูกจับในสามข้อหาเกี่ยวกับการเสพ นำเข้าและครอบครอง น้องสาวของเธอคนหนึ่งก็ถูกจับเช่นกัน หนึ่งปีต่อมาเมื่อเธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และเธอยังอยู่ในคุก เธอได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าแม่ของเธอเสียชีวิตแล้วจากการใช้ยาเกินขนาด มันยากที่จะรับมือกับความรู้สึก เพราะว่าแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ เรือนจำของออสเตรเลียอนุญาตให้นักโทษออกมาร่วมพิธีศพของคนในครอบครัวได้ ฮอลลี่และน้องสาวของเธอจึงถูกนำตัวไปงานศพของแม่ทั้งๆที่ยังใส่กุญแจมือ และเมื่อสูญเสียเสาหลักของบ้านไป การเงินที่บ้านก็เริ่มมีปัญหา ไม่นานพี่ชายของเธออีกสองคนก็มาลงเอยอยู่ในคุก ก่อนที่ฮอลลี่จะติดคุก ฮอลลี่มีแฟนชื่อว่าสตีเวนวอลเลซ เขาอายุมากกว่าเธอเล็กน้อยและเป็นผู้ใช้ยาเสพติดเหมือนกัน หลังจากที่ฮอลลี่พ้นโทษจำคุก ห้า ปี เธอก็ได้ออกมาจากเรือนจำ แต่ว่ายังเลิกยาไม่ได้ เธอยังคงติดต่อคบหากับสตีเฟนอย่างรักกันเหมือนเดิม แล้ววันหนึ่งเขาก็ชวนเธอเดินทางมาที่ประเทศไทย สตีเฟนมีหมายจับอยู่ที่ออสเตรเลีย ดังนั้นเขาจำเป็นต้องหนีออกนอกประเทศ ซึ่งเขาเลือกประเทศไทย ก็ไม่รู้ว่าในยุคนั้นจะเป็นอย่างที่เธอบอกจริงๆหรือเปล่า แต่ฮอลลี่บอกว่าประเทศไทยในช่วงปลายยุค เก้าสิบ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับคนขี้ยา เพราะว่ายาเสพติดมีราคาถูก เข้าถึงได้ง่าย เธอรู้ว่าไทยเป็นศูนย์กลางการส่งออกจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ เมื่อมาอยู่ที่นี่ฮอลลี่กับสตีเฟนจึงได้งานเสริมเป็นการส่งยาเสพติดเล็กๆน้อยๆกลับไปที่ออสเตรเลีย เงินที่ได้มาก็เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และเป็นทุนในการซื้อยาเสพติดสำหรับตัวพวกเขาเอง เธอยืนยันว่าชีวิตมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่มีใครอยากติดคุกอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศไทย เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับเธอ ทั้งๆที่สิ่งที่เธอทำมันเสี่ยงมาก มันผิดกฎหมาย และเธออาจจะถูกจับได้ แต่การติดยาในตอนนั้นมันบดบังความคิดวิเคราะห์ของเธอทั้งหมด มันเหลือแค่ความรู้สึกในใจ ฮอลลี่บอกว่าถ้าคุณทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมาเป็นเวลานานและรอดตัวมาได้ตลอด คุณก็จะกล้ามากขึ้น กล้าที่จะทำต่อไป จนวันหนึ่งที่คุณเริ่มประมาท และในปี สองพัน หรือปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสาม Holly Deane-Johns ในวัย ยี่สิบเก้า ปี ก็ถูกจับกุมในประเทศไทย ซึ่งเธอไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าเธอถูกตำรวจไทยเพ่งเล็งมานานแล้ว และวันนั้นตำรวจก็กำลังดักรอเธออยู่ วันนั้นฮอลลี่ไปที่ทำการไปรษณีย์เพื่อจะส่งพัสดุเล็กๆชิ้นหนึ่งไปที่ออสเตรเลีย สิ่งของข้างในเป็นปฏิทิน และข้างในปฏิทินอีกทีก็มีเฮโรอีนซ่อนอยู่ สิบห้า กรัม ซึ่งเธออ้างว่า สิบห้า กรัมในครั้งนั้นเธอไม่ได้ส่งไปขาย ฮอลลี่มีกำหนดจะบินกลับบ้านที่ออสเตรเลีย และยาเสพติดในไทยก็ราคาถูกกว่า ดังนั้นเธอจึงต้องการส่งยาล่วงหน้าไปทางไปรษณีย์ก่อน เพื่อใช้เสพเองตอนที่เธอกลับถึงบ้าน เธอเล่าเหตุการณ์ตอนที่โดนจับไว้ว่าเมื่อเธอออกมาจากไปรษณีย์เธอก็มาขึ้นรถ ในรถมีเพื่อนของเธออีกคนหนึ่งที่รออยู่แล้วชื่อว่าบ๊อบเป็นคนขับ ส่วนสตีเฟนแฟนของเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ จังหวะที่บ๊อบเพื่อนของเธอกำลังขับรถออกไป มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งวิ่งมาขวางที่รถของเธอ และพยายามจะมาเปิดประตู ฮอลลี่ก็ดึงประตูเอาไว้และบอกให้บ๊อบรีบขับออกไป แต่ว่ามันไม่มีที่ให้ไป ณ ตอนนั้นรถติดมากๆ เมื่อเธอดึงประตูไว้ผู้ชายข้างนอกก็ควักปืนออกมา ตอนนั้นเธอไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ เธอคิดว่าเธอกำลังจะถูกปล้น แต่สุดท้ายทั้งฮอลลี่และบ๊อบก็ถูกพาไปที่สถานีตำรวจ โดยมีพนักงานไปรษณีย์คนที่รับพัสดุของเธอตามไปให้ปากคำ จากนั้นฮอลลี่กับบ๊อบก็แยกจากกัน เธอถูกพาขึ้นรถกระบะเพื่อกลับไปค้นที่ห้องของเธอ บ๊อบเองก็ถูกตำรวจพาไปค้นที่ห้องของเขา ซึ่งตำรวจพบเฮโรอีนและปืนของบ๊อบ ส่วนฮอลลี่เธอค่อนข้างเครียดเพราะว่าเธอซ่อนเฮโรอีนจำนวนหนึ่งอยู่ในวิทยุ และมันมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งที่หลวมมาก ซึ่งเธอตั้งใจว่าจะกลับไปซ่อมในวันนี้ ถ้าหากว่ามีตำรวจคนไหนหยิบวิทยุอันนั้นขึ้นมาแล้วตบนิดหน่อย เฮโรอีนก็อาจจะร่วงลงมา เธอก็ได้แต่ภาวนาว่าตำรวจจะไม่หยิบวิทยุขึ้นมา แต่เมื่อเข้าไปในห้องระหว่างการตรวจค้นข้าวของ เธอตกใจที่วิทยุของเธอหายไป เธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้อยากกล่าวหาว่ามีตำรวจแอบหยิบไป แต่ว่ามันหายไปจริงๆ หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นสตีเฟนที่หยิบไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามเธอโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง ตอนที่อยู่ในห้องเธอแอบคว้าถุงเครื่องประดับของตัวเองแล้วเอามาซ่อนในกางเกงยีน ซึ่งเธอได้เอามาขายเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเองในภายหลัง จากนั้นตำรวจก็พาเธอกลับไปขังไว้ในสถานีตำรวจ และกว่าที่สถานทูตจะได้รับแจ้งก็ผ่านไปถึงสามวัน ตอนนั้นฮอลลี่พอจะรู้ว่าเธออาจจะถูกขังอยู่ที่นั่นได้นานถึงสองสัปดาห์ ก่อนที่จะมีการพาตัวเธอนำไปฝากขังต่อที่ศาล แล้วก็ย้ายเข้าไปในเรือนจำหลัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือเธอถูกขังในสถานีตำรวจถึงหนึ่งเดือน และก็ไม่มีใครมาบอกอะไรเธอเลยว่าทำไมเธอยังต้องอยู่ที่นั่น ในห้องขังของสถานีก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ในห้องจะมีบล็อกเล็กๆที่ก่ออิฐขึ้นมา มีก๊อกน้ำ ถังน้ำ ขันน้ำ และห้องน้ำที่อยู่บนพื้นดิน ในความหมายของเธอก็คือส้วมซึมนั่นเอง ปัญหาของฮอลลี่ก็คือเธอนอนไม่ค่อยหลับ เธอเป็นผู้ใช้ยาเสพติดมานาน และเมื่อขาดมันไป ปัญหาก็จะตามมาแน่นอน โชคดีที่ทางสถานทูตส่งคนมาเยี่ยมเธอ และยังช่วยติดต่อแพทย์ให้จ่ายยาบางอย่างเพื่อทำให้อาการของเธอดีขึ้น และที่สำคัญก็คือเรื่องของเครื่องประดับที่เธอแอบหยิบติดตัวมา ฮอลลี่รอคนของสถานทูตมาตลอดเพื่อจะฝากให้เขาเอาไปขาย เธอรู้ว่าตำรวจจะต้องค้นเจอสักวันหนึ่งและข้าวของก็จะถูกยึดไป แต่ว่ามันเป็นปาฏิหาริย์มากๆ เธอเองก็ประหลาดใจที่ไม่มีตำรวจหญิงมาค้นตัวเธอเลย ถ้าเป็นที่ออสเตรเลียเธอจะต้องถูกแก้ผ้าค้นตัวแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่ ซึ่งเป็นโชคดีสำหรับเธอ คนของสถานทูตจึงช่วยนำเครื่องประดับไปขายให้ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีค่ามากมาย แต่ก็ทำให้หลายปีต่อมาในคุก เธอพอจะมีเงินไว้ใช้จ่าย ในวันเดียวกับที่เธอถูกจับ เธอได้รับจดหมายที่ส่งมาจากพ่อของเธอ แต่ฮอลลี่ไม่เคยมีโอกาสได้อ่านจดหมายฉบับนั้น เธอแค่หยิบกลับมาใส่รถและตั้งใจว่าจะอ่านทีหลัง แต่ว่ามาโดนจับซะก่อน เธอมารู้เนื้อหาในจดหมายทีหลังว่าพ่อของเธอไม่สบายใจที่เธออยู่ต่างประเทศ และต้องการให้เธอกลับบ้าน ฮอลลี่บอกว่าเธอคิดถึงพ่อมาก แต่ถ้าเธอได้อ่านจดหมายในวันนั้น เธอก็คงไม่กลับอยู่ดี เพราะว่าเธอถลำลึกเกินไปแล้ว เมื่อถึงวันสั่งฟ้องก็มีปัญหาในการสื่อสาร ตำรวจพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฮอลลี่ไม่มีทนายไม่มีตัวแทนทางกฎหมาย ทำให้เธอไม่รู้ว่าจะโดนข้อหาอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆต้องมีครอบครองแน่นอน เพราะเธอครอบครองมันอยู่ และตำรวจคิดว่าเธอพยายามจะส่งขาย วันแรกที่ไปศาลฮอลลี่อยากจะสารภาพผิดทันที เหตุผลก็คือเธอรู้เรื่องสนธิสัญญาการโอนตัวนักโทษระหว่างไทยกับออสเตรเลีย แต่ว่ามีเงื่อนไขอย่างเช่นถ้าได้โทษจำคุกตลอดชีวิต นักโทษจะต้องรับโทษในคุกไทยครบ แปด ปีก่อน จึงจะสามารถย้ายกลับไปติดคุกที่ประเทศบ้านเกิดได้ ณ ตอนนั้นเธอคิดว่าเธอครอบครองแค่ สิบห้า กรัม โทษก็คงไม่หนักขนาดนั้น บางทีเธออาจจะไม่ต้องรอถึง แปด ปี แต่ว่าเรื่องราวก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด กว่าที่คดีของเธอจะจบลงใช้เวลานานถึง สาม ปี มันนานเพราะว่าบ๊อบเพื่อนของเธอที่เป็นคนขับรถไม่ยอมสารภาพ เขาไม่ยอมรับผิดเลย และตอนนั้นทั้งสองคนก็ถูกตั้งข้อหาด้วยกัน ร่วมกันครอบครองและจำหน่าย ซึ่งฮอลลี่กังวลเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าตำรวจเจอเฮโรอีนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมที่บ้านของเขา แต่ว่ามันไม่ใช่ของเธอ และเธอเองก็กลัวโทษประหารชีวิต ซึ่งประเทศไทยประหารจริงในตอนนั้น เธอจึงยอมรับสารภาพตั้งแต่แรก สุดท้าย Holly Deane-Johns ได้รับโทษจำคุก สามสิบเอ็ด ปี แต่เธอยื่นอุทธรณ์และได้ลดโทษมาเหลือ ยี่สิบสอง ปี แต่กว่าที่คดีจะสิ้นสุด เธอก็นอนรออยู่ในคุกมาแล้ว สาม ปี เธอจำวันแรกที่เข้ามาในคลองเปรมได้ ถึงแม้เราคนไทยจะเรียกแยกกันชัดเจนว่าทัณฑสถานหญิงกลาง แต่ว่าฮอลลี่เธอเรียกที่นั่นว่าคุกคลองเปรม เพราะว่าเรือนจำหญิงก็เป็นส่วนหนึ่งของคลองเปรม เป็นที่เข้าใจกันในตอนนั้นสำหรับชาวต่างชาติว่าคุกคลองเปรมก็คือ Bangkok Hilton ใครรู้ที่มาของฉายานี้ช่วยบอกหน่อยนะคะว่ามันมายังไง แต่ที่แน่ๆคุกคลองเปรมในมุมมองของฮอลลี่ก็คือมันโหดและมีชื่อเสียงไม่ดี เนื่องจากความแออัดขาดสุขอนามัยและการลงโทษที่รุนแรง ในช่วงเวลานั้นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักโทษหญิงล้วนถูกจำคุกในข้อหายาเสพติด ฮอลลี่บอกว่าคนไทยติดยาบ้าเม็ดสีชมพู มีการปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และมีชาวต่างชาติถูกจับมาอยู่ในเรือนจำไทยมากขึ้น ฮอลลี่เล่าว่าชีวิตในคุกไทยเป็นบททดสอบตั้งแต่วันแรก ทั้งบรรยากาศที่อันตรายและความร้อนอบอ้าว วันแรกของการเข้าเรือนนอน เธอเห็นผู้หญิงมากกว่าร้อยคนเดินเข้ามาในห้อง เธอเลยถามลอยๆออกไปว่ามีใครที่นี่พูดภาษาอังกฤษได้บ้าง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยกมือขึ้นมา ฮอลลี่ดีใจมากๆ เธอนึกในใจว่าขอบคุณพระเจ้า ผู้หญิงคนนั้นถามเธอว่าเธอจะนอนตรงไหน ฮอลลี่ก็มองไปรอบๆห้องแล้วก็คิดว่าผู้หญิงคนนั้นหมายถึงอะไร มันไม่มีตรงไหนเลยที่เธอจะลงไปนั่งได้ มันไม่มีที่เหลือแล้ว คนแน่นมากจนเธอมองไม่เห็นพื้นด้วยซ้ำ ผู้หญิงคนไทยคนนั้นก็เลยบอกว่าโอเค เธอจะหาที่นอนให้ แล้วเธอก็ไปบอกให้คนอื่นย้ายขยับตัวกัน แล้วก็ได้ที่มาประมาณ ยี่สิบ กว่าเซนติเมตร ไม่ถึงหนึ่งไม้บรรทัด ผู้หญิงทุกคนต้องนอนหันไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อมีใครคนหนึ่งต้องการนอนหันอีกข้าง ผู้หญิงทั้งแถวก็ต้องพลิกตัวตาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอช็อกมากๆ แล้ววันต่อมาก็ยังมีอะไรที่น่ากลัวกว่าที่เธอคิด ฮอลลี่อธิบายว่าชีวิตในเรือนจำของไทยเป็นเหมือนการต่อสู้ คุณต้องต่อสู้เพื่อทุกสิ่งแม้กระทั่งสิ่งที่เรียบง่ายอย่างการอาบน้ำ คุณจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้น้ำ มีนักโทษเยอะมากๆและน้ำก็ไม่เพียงพอ ดังนั้นถ้าคุณไม่รีบเข้าไปก่อน คุณก็จะไม่ได้อาบน้ำ ในคุกตอนนั้นมีนักโทษหญิงประมาณ สองพัน คน และมีห้องอาบน้ำแค่สิบห้องอยู่กลางสนาม ฉะนั้นเมื่อประตูเรือนนอนเปิดออก ทุกคนจะแตกตื่นทันที เธอบอกว่าเธอจะต้องวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไปยังพื้นที่อาบน้ำ ห้องอาบน้ำเป็นพื้นที่เปิดอยู่กลางแจ้ง มันเหมือนอ่างน้ำขนาดใหญ่และทุกคนจะมายืนรอบๆอ่างนี้ มีขันพลาสติกเล็กๆในอ่างเพื่อตักน้ำเอาขึ้นมาราดตัว ในอ่างน้ำเธอเห็นว่ามีทั้งเส้นผมก้อนหิน และอาจจะมีเหาด้วย ฮอลลี่ใช้คำว่าทุกคนจะใส่ชุดนอนมาอาบ เธอน่าจะหมายถึงผ้าถุง และบางคนก็เปลือยด้านบน จากที่ฮอลลี่อายอยู่เธอก็ต้องเลิกอาย เพราะว่าทุกคนทำแบบนี้ เธอมีเหงื่อออกเยอะมากก็เลยถอดเสื้อออกทั้งหมด ไม่ได้ใส่ชุดนอนมาอาบเหมือนกับคนอื่นๆ เพื่อให้เธออาบน้ำได้แบบสะอาดที่สุด แต่เมื่อเธอกำลังจะเริ่มอาบ มีนักโทษที่อยู่ด้านหน้าสุดของอ่างก็เริ่มนับถอยหลัง ถึงแม้จะฟังไม่ออก แต่เธอก็พอจะดูออกว่านักโทษคนนั้นน่าจะมีอำนาจได้คุมนักโทษอีกที เมื่อการนับสิ้นสุดลงทุกคนต้องหยุดเพื่อให้นักโทษกลุ่มใหม่ผลัดกันเข้ามา บางคนก็นับเร็ว บางคนก็นับช้า แต่ว่าปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ตรงนั้น เธอบอกว่าอ่างน้ำมันใหญ่ แต่ว่าคนก็เยอะมาก ดังนั้นถ้าหากเข้ามาเป็นกลุ่มท้ายๆ แล้วน้ำหมดอ่างไป พวกเขาจะไม่เปิดน้ำใหม่ ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำ แต่ว่าพวกเขาเลือกที่จะไม่เปิดก๊อกน้ำให้ ถ้าหากเข้าไปแล้วเจอน้ำหมด ก็จะไม่ได้อาบน้ำ นี่เป็นเหตุผลที่ทุกคนต้องวิ่งเพื่อให้ได้อยู่เป็นกลุ่มแรกๆ ถ้าไม่ได้อาบน้ำจริงๆ ก็ต้องรอจนถึงบ่าย ซึ่งจะมีการเปิดน้ำครั้งที่สองให้ซักเสื้อผ้า เธอก็จะสามารถใช้น้ำในเวลานี้เอามาล้างหน้าแปรงฟันได้ ฮอลลี่บอกว่าเธอก็งงๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอแค่มองดูแล้วทำไปตามกระแสผู้คน ในแง่ของทรัพย์สินขณะที่อยู่ในคุก สิ่งที่เธอได้รับอนุญาตให้เก็บไว้มีผ้าขนหนูชุดชั้นในและของใช้ในห้องน้ำ สำหรับความสะอาดของสถานที่เธอบอกว่ามันน่ากลัวมาก สถานการณ์เรื่องแมลงก็แย่ที่สุด เธอเห็นผู้หญิงบางคนต้องนอนหลับด้วยการใช้กระดาษทิชชู่ยัดหู เพราะว่าแมลงเยอะมาก มีตะขาบและกิ้งกืออยู่ในห้องนอน ส่วนเหาก็มีเยอะเช่นกัน เมื่อชีวิตเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ฮอลลี่ต้องใช้ยาต้านอาการซึมเศร้าในช่วง สองสาม เดือนแรกเพื่อให้ผ่านแต่ละวันไปได้ ปัญหาที่ตามมาอีกอย่างก็คืออาการปวดฟัน คนที่เสพยานะคะทุกคนเขาจะมีปัญหาเรื่องฟัน เพราะว่าสารเคมีในยาเสพติดมันจะไปกัดกร่อนในช่องปากทั้งเหงือกและฟัน คนติดยาจึงมักจะฟันผุหนักมาก และถึงแม้ว่าเฮโรอีนอาจไม่ได้กระทบหนักเท่ากับตัวอื่น เพราะว่าไม่ได้เอาเข้าปากตรงๆ แต่ว่ามันมีผลแน่นอนในทางอ้อม ซึ่งมาจากการละเลยสุขอนามัยของคนติดยา แล้วถ้าใครมาปวดฟันในแบงคอกฮิลตันก็คือทรมานสุดๆ หมอมีน้อยแล้วก็คิวยาวมาก อาการปวดฟันรบกวนการใช้ชีวิตอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในคุก ฮอลลี่จำได้ว่าเธอเห็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่มีฟันเน่าทั้งปาก และต้องใช้คีมดึงฟันของตัวเองออกมา เมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ฮอลลี่ก็เริ่มปรับตัวได้ แต่การต่อสู้ในห้องอาบน้ำของเธอยังไม่จบ มีอยู่วันหนึ่งในห้องอาบน้ำนักโทษคนหนึ่งเข้ามาทำร้ายเธอ ด้วยการใช้แท่งโลหะตี เธอฟังไม่ออกไม่เข้าใจว่าทำไม เธอก็เลยตะโกนโวยวายออกมา แล้วก็มีนักโทษอีกคนที่ฟังภาษาอังกฤษออกเดินเข้ามาช่วย ด้วยความโมโหฮอลลี่ก็เลยแย่งแท่งโลหะนั้นมา และบอกให้นักโทษคนนั้นช่วยสื่อสารช่วยแปลออกไปว่า ถ้าเธอมาทำร้ายฉัน ฉันจะทำร้ายเธอให้หนักกว่าเดิม แล้วจากนั้นคนที่มาช่วยแปลก็กลายเป็นเพื่อนกับเธอ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้ช่วยของผู้คุม มีสิทธิพิเศษบางอย่างคือจะได้นอนในห้องขังที่มีคนน้อยกว่า ได้อาบน้ำนานกว่าคนอื่น และมีพื้นที่เก็บของส่วนตัวที่ปลอดภัยไม่โดนขโมย เมื่อผ่านไปสักพักฮอลลี่ก็เริ่มเข้าใจว่าเธอสามารถจ่ายเงินเพื่อให้ชีวิตตัวเองสบายขึ้นได้ อย่างเช่นจ่ายเงินจ้างคนอื่นให้ซักผ้า หรือจ่ายเงินเมื่อเธอต้องการน้ำเพิ่ม หรือว่าจ่ายเป็นค่าคุ้มครองเพื่อให้มั่นใจว่าเสื้อผ้าของเธอจะไม่ถูกขโมย และเธอก็เริ่มผูกมิตรกับคนอื่นที่จะเป็นประโยชน์ต่อเธอ นี่คือวิธีที่เธอสร้างตัวตนในคุก เรื่องของอาหารก็ท้าทายเช่นกัน เธอใช้คำว่าท้าทายเพราะว่ามันเผ็ดมากๆ เธอท้องร่วงท้องเสียในหกเดือนแรก ต้องใช้เวลานานกว่าที่จะคุ้นเคย กว่าที่กระเพาะและลำไส้ของเธอจะชินกับมัน การท้องร่วงในคุกมันแย่มากๆ เพราะว่าในเรือนนอนมีห้องน้ำอยู่แค่ห้องเดียว ต่อจำนวนนักโทษมากกว่าร้อยคน และทุกคนน่าจะพอนึกออกว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงเวลาที่เธอต้องการเข้าห้องน้ำ โชคดีที่ฮอลลี่ไปผูกมิตรกับคนที่คุมเรือนนอน คนที่เป็นแม่ห้อง ทำให้เธอสามารถลัดคิวได้เสมอ ความทรมานที่แท้จริงในคุกอยู่ในช่วงเวลากลางคืน ด้วยจำนวนนักโทษร้อยกว่าคนในห้องก็แทบจะมีเสียงห้องน้ำตลอดทั้งคืน ฮอลลี่บอกว่าเธออยู่ในห้องเดิมมาประมาณสามปีก่อนที่คดีจะตัดสินจบและได้ย้ายแดน ด้วยความที่อาจจะเป็นแดนสำหรับนักโทษที่ยังไม่เด็ดขาด จึงมีคนอยู่หนานแน่นมากๆ เธอจำได้ว่าเธอเคยตื่นขึ้นมากลางดึกและตัวเลอะไปด้วยเลือดประจำเดือนของคนอื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในคุก เพราะว่าผ้าอนามัยเป็นเหมือนทองคำ ณ ตอนนั้นเธอบอกว่ามันไม่ค่อยมีขายในร้านค้าสวัสดิการ มีบ้างขาดแคลนบ้าง นักโทษส่วนใหญ่จะฝากญาติให้นำเข้ามาให้ตอนเยี่ยม สำหรับฮอลลี่เธอโชคดีตรงที่ห้องเยี่ยมสำหรับชาวต่างชาติที่มีสถานทูตเข้ามา ก็จะมีผ้าอนามัยแจกให้เสมอ ส่วนจำนวนคนในเรือนนอนก็อาจจะลดลงได้ในบางวัน ถ้ามีคนที่ประกันตัวออกไปหรือได้รับการปล่อยตัวก็จะมีคนน้อยลง เธอจำได้ว่าเธอเคยมีพื้นที่นอนดีๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องตัดสินใจอยู่นานว่าจะนอนตรงนั้นดีไหม เธอคิดย้อนไปแล้วก็รู้สึกขำที่ยังต้องมาคิดพิจารณาแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ คือว่าตรงนั้นเป็นจุดที่อยู่ใต้ทีวี มันไม่ใช่ทีวีสมัยใหม่ แต่เป็นทีวีเก่าเครื่องใหญ่และหนัก ที่มันเป็นจุดนอนที่ดีก็เพราะว่าคนที่นอนใต้ทีวีก็จะดูทีวีไม่ได้ แต่ว่าเธอโอเค ประเด็นก็คือเธอกลัวว่าทีวีจะตกลงมาใส่เธอ และเธออาจจะหลังหักได้เลย ซึ่งเธอเคยเห็นพัดลมเพดานในคุกหล่นใส่หัวคนมาแล้ว แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะยอมเสี่ยง เพราะว่าจะได้พื้นที่นอนกว้างกว่า เธอบอกว่าในคุกเป็นสภาพแวดล้อมที่ต้องคิดมากกับทุกเรื่องจริงๆ และถ้าหากไม่คิดอะไรเลย ช่วงเวลาของความดิ่งก็จะเกิดขึ้น ฮอลลี่ต้องใช้เวลาในคุกอีกนาน และทุกวันมันก็ซ้ำซากจำเจ วันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาและมองไปรอบๆห้อง มีคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวของเธอว่าเธอทำอะไรกับชีวิตตัวเอง เธอต้องห่างจากครอบครัว ห่างจากคนรัก และมาอยู่ในที่ที่เธอไม่รู้จักใครเลย วันนั้นเป็นวันที่เธอคิดได้ว่าเธอต้องเลิกยาแล้ว ยังไงก็ต้องทำ ฮอลลี่เลิกยาเสพติดได้อย่างเด็ดขาดโดยที่ไม่มีอาการหลังจากที่ผ่านไปสิบเดือนในคุก อย่างน้อยๆ คุกไทยก็ทำให้เธอเลิกยาได้จริงๆ ชีวิตในแต่ละวันของเธอไม่มีอะไรให้ทำมาก เธอบอกว่านักโทษจำนวนสามในสี่จะตกงาน คือไม่มีงานในคุกให้ทำ ไม่มีค่าจ้าง กิจกรรมก็มีไม่มาก จะมีเต็นท์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในสนาม และนั่นคือที่ที่ทุกคนจะนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งวันนั่งคุยกัน เธอเองก็ต้องหาคนที่เธอจะคุยด้วยได้ และตอนนั้นมีประมาณหกคนที่เป็นชาวต่างชาติ มีมาจากอินเดีย รัสเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ชาวต่างชาติก็ต้องมาจับกลุ่มกันเอง เพราะว่าไม่สามารถคุยกับคนไทยได้ เธอบอกว่าชีวิตที่ดีในเรือนจำคือชีวิตที่ผ่านไปได้ในแต่ละวัน เอาตัวรอดได้ในแต่ละวันก็คือดีแล้ว เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีการต่อสู้ อาจจะมีการทำร้ายร่างกาย และครั้งแรกที่เธอไปหาเรื่องคนอื่นก่อน ไปตีกับคนอื่นก่อน เธอก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเพราะอะไร และอีกครั้งที่เธอไปทะเลาะกับเพื่อนสนิทของเธอในคุก มันก็มีสาเหตุมาจากเรื่องเล็กน้อย ประเด็นที่เธออยากจะสื่อก็คือความเครียดในแต่ละวันมันอาจทำให้เราระเบิดได้ตลอดเวลา ทุกคนในคุกมีความกดดัน ทุกคนอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอด ดังนั้นเรื่องที่เล็กที่สุดสำหรับคนข้างนอกก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ข้างในนั้น วันหนึ่งขณะที่อยู่ในคุก ฮอลลี่ได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าพ่อของเธอเสียชีวิตแล้ว จากอาการหัวใจวาย เธอไม่ได้เจอพ่อมานานตั้งแต่ย้ายมาอยู่ไทย จึงทำให้เธอเสียใจมากๆ และเธอไม่เคยโทรไปหาเขาจากข้างในเรือนจำเลย เพราะว่าเธอจะคุยกับเขาได้แค่สามนาที ส่วนตัวเธอมองว่าถ้าหากเธอโทรไปมันจะเป็นการทรมานกันและกันมากกว่า สิ่งที่ทำให้ฮอลลี่ผ่านไปได้ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คือเธอมีเพื่อนสนิทอยู่ สองสาม คน และเขียนจดหมายติดต่อไปหาสตีเฟน ในตอนนั้นสตีเฟนแฟนของเธอกลับไปที่ออสเตรเลียแล้ว และเขาก็ไปถูกจับที่นั่นในข้อหายาเสพติด สุดท้ายก็ติดคุกกันทั้งคู่ การเขียนจดหมายติดต่อกันจึงใช้เวลานานกว่าคนอื่น มีเรื่องหนึ่งที่ฮอลลี่รู้สึกขอบคุณมากๆก็คือเธอได้รับความเมตตาจากคนแปลกหน้า เธอบอกว่าเธอมั่นใจว่าเธอเป็นคนเดียวที่มีคนแปลกหน้ามาเยี่ยมหามากที่สุดในเรือนจำ เธอคิดว่าทางสถานทูตอาจจะมีโครงการแบบนี้แล้วประกาศออกไป ทำให้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีชาวออสซี่ผลัดกันมาเยี่ยมเธอเสมอ บางคนจะซื้อของกินมาให้เธอ และบางคนก็ฝากเงินเข้าบัญชีให้ ซึ่งช่วยชีวิตเธอได้มากๆ ฮอลลี่ยังคงติดต่อกับอาสาสมัครบางคนจนมาถึงปัจจุบันนี้ เธอรอดในคุกไทยมาได้ เจ็ด ปี และภายใต้กฎหมายไทยมีการพระราชทานอภัยโทษให้แก่นักโทษจำนวนมาก ซึ่งฮอลลี่ก็บังเอิญเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับสิทธิ์ พอเธอได้ลดโทษลงมา มันยิ่งทำให้เธอได้เข้าร่วมโครงการโอนย้ายนักโทษได้ไวขึ้น จากจำนวนโทษของเธอที่ลดลงมาแล้ว ในตอนนั้นมีเกณฑ์ว่าต้องติดคุกในไทยครบ สี่ ปีก่อนถึงจะได้ย้ายกลับไป ซึ่งฮอลลี่ก็อยู่มาแล้ว เจ็ด ปี นั่นหมายความว่าเธอสามารถยื่นเรื่องได้ทันที เธอสามารถย้ายกลับไปรับโทษต่อให้ครบในเรือนจำของออสเตรเลีย หลังจากผ่านไป เจ็ด ปีครึ่งในปี สองพันเจ็ด ฮอลลี่ก็ได้กลับบ้าน ถึงแม้จะต้องกลับไปติดคุกต่ออีก ห้า ปี แต่มันก็เป็นวันที่เธอบอกว่ามีความสุขที่สุดในชีวิต เธอกินอิ่มนอนหลับดีกว่าเดิมมาก ที่สำคัญสตีเฟนแฟนของเธอซึ่งรับโทษครบแล้วก็ยังสามารถเดินทางมาเยี่ยมเธอได้ ฮอลลี่พ้นโทษออกมาในปี สองพันสิบสอง สตีเฟนแฟนของเธอเป็นคนมารับ เขาพาเธอไปที่ศูนย์การค้าด้วยกัน พาไปซื้อของใช้และเปิดบัญชีธนาคาร หลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก และสาบานเลยว่าจะไม่ทำเด็ดขาด ส่วนสตีเฟนก็เลิกยาในคุกได้เช่นกัน ซึ่งมันดีมากๆ เพราะว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งยังใช้ยาอยู่ ความสัมพันธ์ของเธอก็คงไปไม่รอด ถ้าหากจะต้องเลิกยาจึงต้องเลิกไปพร้อมกัน ฮอลลี่ยังมีปัญหาสุขภาพจิตตามมาจนถึงปัจจุบันนี้ เธอเคยคิดว่ามันผ่านมานานแล้ว เธอก็ไม่น่าจะเป็นอะไร แต่อยู่ดีๆเช้าวันหนึ่งเธอก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ หมอบอกว่าเธอมีภาวะซึมเศร้าและ พี ที เอส ดี จากช่วงเวลาที่อยู่ในคุกมานาน ส่วนสตีเฟนเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งหลอดอาหารในปี สองพันยี่สิบ เขาได้รับทางเลือกในการใช้กฎหมายการุณยฆาตและเขาก็เลือกทำ สตีเฟนเสียชีวิตในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม เธอจับมือเขาไว้จนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย สำหรับฮอลลี่เขาเป็นคนที่เธอผูกพันด้วยมากที่สุด ปัจจุบันนี้ฮอลลี่อายุ ห้าสิบสาม ปี เธอเป็นนักเคลื่อนไหวและเป็นที่ปรึกษาให้กับเยาวชน เธอยังทำงานหลายอย่างเพื่อหาเลี้ยงชีพ ทั้งเป็นคนงานเหมืองแร่ ขับรถอูเบอร์ และเป็นนักเขียน โดยรวมๆแล้ว Holly Deane-Johns ใช้เวลาไปกว่า สิบเจ็ด ปีในคุก เพราะเรื่องเรื่องเดียวคือเฮโรอีน สิบเจ็ด ปีมันนานมากๆนะคะ ที่คนคนหนึ่งจะสามารถใช้เวลาเหล่านี้ทำอะไรได้อีกตั้งมากมาย แต่ว่าเธอเสียโอกาสนั้นไป ยาเสพติดไม่เพียงทำลายเธอ แต่ยังทำลายครอบครัวเธอด้วย ฮอลลี่สูญเสียแม่ พี่ชาย และน้องสาว มีสามคนในครอบครัวของเธอที่เสียชีวิต เพราะการใช้ยาเกินขนาด ตอนนี้เธอได้แต่หวังว่าการแบ่งปันเรื่องราวของเธอจะสามารถช่วยคนอื่นได้ เรื่องที่เธอเคยผ่านมาในอดีต วันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับใครบางคนก็ได้ในอนาคต ใครบางคนที่ยังใช้ยาอยู่ แล้ววันหนึ่งอาจจะมาลงเอยแบบเธอ เธออยากจะเตือนทุกคนโดยเฉพาะคนหนุ่มสาว ซึ่งเป็นวัยที่ใช้ชีวิตเสี่ยงที่สุด ว่าอย่าแม้แต่คิดลองยาเสพติด อย่าคิดที่จะไปแตะต้องมันเด็ดขาด เพราะว่าคนติดยาทุกคนก็คิดกันทั้งนั้นว่าจะไม่ติด อย่าให้ความสุขระยะสั้นเป็นเส้นทางไปสู่นรกเหมือนกับเธอ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวในหนังสือของ Holly Deane-Johns ซึ่งเขียนมาจากเรื่องจริง